Battle อี พี ที่สาม วันนี้จะเป็นการปะทะกันของ ศึก ศึกอัศวินเกาะเหล็กยักษ์ ตัวแรกนั่นคือ นี่ครับไอตัวตัวนี้นะ พระอาทิตย์จะตกอะโคตร ไวเพิ่งเข้ามาอยู่เลย ก็คือเจ้าอัศวินเกาะเหล็กตัวเดิมของเรานั่นเอง ที่เราเพิ่งใช้กันไป ในการ Mob Battle อี พี หนึ่ง อี พี สอง มีคนถามว่าเมื่อไหร่ ถ้าจะมีคนถามว่าเมื่อไหร่จะมี ไอตัว monster จาก Fire and Blood โผล่มาสักที เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เนี่ย ไอ้นู่นเอาตัวประกอบไปก่อน แล้วก็ล่าสุดมันก็มันก็น่าจะไปโผล่ในนั้นเลยอะ เอาชีวิตรอดในยุคกลางอะโอเค เริ่มต้นขึ้นได้ครับ แล้ววอลความสามารถของมันก่อน เราให้เคยให้ดูไปแล้วนะ แต่เผื่อใครเพิ่งมาดู อ่ะ สักหน่อยแล้วกันเอ้ยไง เปิดฉากไปก่อนเลยครับ ยังไงครับ ยังไงครับเลือด เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบนะ เยอะกว่าโกเลม แต่มีอาหิน damage ไม่ใช่ ใช่ครับ มันเก่งกว่าโกเลม ที่ผม ถ้าผมว่าจะมารีวิวไอ้ add-on ของไอ้อัศวินนี่นะ โอเค แล้วเรามาดู ฟิลลี่ลอตนอยกันบ้าง ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ <laughs> เหมือนคิดผิดไปนิดนึงอะ ไอ้ฟิลลี่ลอตนอยเนี่ยหัวหน้า ไอ้อัศวินเกาะเหล็กนี่แค่ลูกน้องอะ ประมาณนั้นอะ โอ้โห เดี๋ยวมันสับไม่กี่ทีร่วงเลยเหรอ มันสับโกเลมไม่กี่ทีร่วงครับ แต่เลือดนี่นี่ค่อนข้างน้อยนะฟิลลี่ลอตนอต ถ้ามันเผลอถ้ามันเปิดเผยจุดอ่อนของมันออกมา นั่นแหละ เลือดมันน้อยทันทีเลย โอเค เรามาลองดูกันดีครับว่าใครชนะนะ จังหวะนี้ครับฟิลลี่ลอตนอต เปิดฉากไปก่อนเลยครับ <laughs> ฟันไม่เข้าครับ แล้วก็กระทืบพื้นไปครับ ก็ฟันไปอีกหนึ่งทีครับ อุ้ยตัวนี้ออกท่าไอ้นั่นยาก ถ้าเป็นตัวที่ออก ท่าจุดอ่อนมันยากครับ ยังไงครับรอบนี้ ลอยขึ้นไปอีกแล้ว แล้วก็ซับเรียบร้อยครับ ตาย โอเค ฟิลลี่ลอนอชนะ ลูกน้องกับหัวหน้าคนละแบบกันเลย <laughs> โอเค แค่นี้แหละ